ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Sphere แหล่งรวมทุกเรื่องราวรถยนต์ เอส ยู วี และยานยนต์แห่งอนาคตที่เราอธิบายให้เข้าใจง่ายน่าสนใจและตรงไปตรงมาหากคุณหลงใหลในดีไซน์อัจฉริยะเทคโนโลยีล้ำสมัยและรถที่สร้างมาเพื่อการใช้งานจริง คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Honda CR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี ขนาดคอมแพคที่ยังคงยกระดับมาตรฐานด้านความน่าเชื่อถือ ความสบายและความคุ้มค่าในการใช้งานประจำวัน Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูหรูหราและมั่นใจมากขึ้น ด้านหน้าดูคมเข้มด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้น และไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวให้ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนน เส้นสายตัวถังดูเรียบลื่นและลู่ลม ช่วยทั้งเรื่องความประหยัดน้ำมันและความสวยงาม Honda ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบ เอส ยู วี กับความทันสมัยแบบรถเมืองได้อย่างลงตัว ทำให้ CR-V เหมาะทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณประทับใจทันทีภายในกว้างขวางโปร่งสบายและออกแบบอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด วัสดุคุณภาพสูงและพื้นผิวสัมผัสนุ่มช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม แผงคอนโซลหน้าดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่จัดวางในตำแหน่งใช้งานสะดวก ยังคงมีปุ่มควบคุมแบบจริงสำหรับฟังก์ชันสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบ ด้านเทคโนโลยีถือเป็นจุดเด่นสำคัญของ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ระบบ Infotainment ทำงานได้รวดเร็ว ลื่นไหลและใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อย พร้อมแท่นชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C สำหรับทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลคมชัดและปรับแต่งได้ ช่วยให้ผู้ขับขี่ดูข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก มีระบบขับเคลื่อนให้เลือกหลากหลาย รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบมาตรฐานให้การตอบสนองที่นุ่มนวล เหมาะสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางในวันหยุด รุ่นไฮบริดยังคงเป็นจุดขายสำคัญ ให้ความประหยัดน้ำมันยอดเยี่ยมโดยไม่ลดทอนพลัง ระบบไฮบริดทำงานสลับระหว่างไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างราบรื่น ทำให้การขับในเมืองเงียบและประหยัดมากขึ้น คุณภาพการขับขี่ยังคงเป็นจุดแข็งของ CR-V ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดี ขณะเดียวกันยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยน้ำหนักเบาแต่แม่นยำทำให้ขับง่ายแม้ในพื้นที่แคบไม่ว่าคุณจะขับคนเดียวหรือมีผู้โดยสารเต็มคัน CR-V ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย ด้านความปลอดภัย Honda ไม่เคยประนีประนอมและ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ก็เช่นกันระบบ Honda Sensing เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน และระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเหล่านี้ทำงานอย่างนุ่มนวล เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยไม่รบกวนผู้ขับ สำหรับครอบครัวนี่คือความอุ่นใจที่แท้จริง ความอเนกประสงค์ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ CR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก พื้นที่วางขาผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระออกแบบให้ใช้งานง่าย ใส่ของได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำวันกระเป๋าเดินทาง หรืออุปกรณ์กีฬาและเมื่อพับเบาะหลังลง CR-V ก็พร้อมรองรับสัมภาระชิ้นใหญ่ได้อย่างสบาย ความประหยัดน้ำมันยังเป็นจุดเด่น โดยเฉพาะรุ่นไฮบริด Honda ได้พัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับผู้ที่มองหารถที่สมดุลทั้งสมรรถนะ ความประหยัดและความทนทานในระยะยาว CR-V คือหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุด สรุปแล้ว Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดคอมแพคที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในโลก ด้วยดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำหน้าระบบความปลอดภัยครบครันและการใช้งานที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวคนทำงาน หรือผู้ที่กำลังมองหา SUV คันใหม่ CR-V คันนี้ก็คุ้มค่าที่จะพิจารณา หากคุณชอบการรีวิว Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก แบบเจาะลึกนี้ อย่าลืมกดไลค์ สมัครสมาชิก Auto Sphere และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า